สบายดี วันนี้เรากำลังไปที่ภูผาม่านเนาะขี่รถจักร ขึ้นไปเห็นวิวป่ะวิวงามๆเลย บรรยากาศเออบรรยากาศเป็นงามงามมากเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปภูผาม่านเนาะ ไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาฮอดภูผาม่านแล้วเนาะหลังจากที่ คือรถมาประมาณ ชั่วโมงหนึงเพราะว่าค่อยมาบ่ลืมทาง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ นี่ อันนี้นะบรรยากาศอยู่ทางภูผาม่านบ่เคยมาจักเทื่อ หักก็มาครั้งแรกขึ้นรถจักรมา นี่ นี่ นี่เนาะกำลังเก็บภาพบรรยากาศเนาะหน้าคือกันเลย <laughs> คนก็ นี่ เห็นบ่
อืม
วันนี้เป็นวันคานเนาะคนบ่หลาย บ่คือวันเสาร์อาทิตย์เนาะวันเสาร์อาทิตย์คนหลายนี่ วันนี้เป็นมื้อราชการคนบ่หลายปานใด
สูงทางให้เขาแน่ว่า แว่นตาแน่ ยืมแว่นตา
นี่
บ้านป้าเออมาเห็น
เดี๋ยวลงไปทางล่างสันลุ่มนะ
มันงามเลย
เอิ้นว่าทางทางลุ่มบ่เอิ้นว่าใดๆ นี่ เดี๋ยวลงไปเก็บรูป อยู่ทางพ้น ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ นี่บรรยากาศโคตรดีเลย นี่โอ้ บรรยากาศโคตรดีเลย อ่าบรรยากาศโคตรดีเลยนี่ ผู้นั้นอย่าบ่ต้องแปะแก่เด้ออันนั้นผมลาวเด้อบ่เป็นผมปลอมผมแท้ๆของลาวเด้อเด้อนี่ผู้นี้นี่
ผมใส่วิก
นี่ผมแท้ๆของลาวเลยอย่าไปไปว่าว่าเสือกฟางได้บ่แม่นได้
บ่แม่นผมรักคุณ โอ้ย
โอ้ โหบอนกระเจ้าโหนสลิง ไกลๆเลย ปึ๊บ นี่ทางลงไป
จ้ะ
นี่ค่ะก็มาฮอด บรรยากาศ นี่บรรยากาศไทย ถ่ายกับฉันนะถ่ายบรรยากาศนะ บรรยากาศดี เคยมาครั้งแรก มาครั้งแรกนะ อันนี้ก็เป็นผมฟูของเรานะอันนี้บ่แม่นบ่แม่นซึกฟางเด้อ ผม ผมของเราแท้ๆเลย ปวดตัวซาหัวเลยนะ นี่อย่างโอ้โดรน โดรนเออเห็นแล้ว มันก็จะไปก้อนกูเม นับเข้ามาไกลๆดิ จะปีละ
บ่มี เออ ยี่สิบเจ็ด
ได้แล้วปะ